เวอร์เดอร์ วันนี้ก็จะมาสอน tutorial อันน่าเบื่อของ Vegas Pro อีกแล้วนะครับผม นะ มาแต่ก่อนที่ผมจะสอนนะครับ ผมก็มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่จะมารีวิวก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ที่ผมบันทึกคลิปอยู่เนี่ย ก็คือ ซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Action คือมันเป็นซอฟต์แวร์บันทึกวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นซอฟต์แวร์บันทึกเกมได้ด้วย นะ การใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างหลากหลายอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่เท่า OBS นะครับผม แต่แน่นอนครับซอฟต์แวร์ตัวนี้ ไม่กิน CPU เยอะเท่านะครับ กิน CPU น้อยซอฟต์แวร์ตัวนี้ โหมดในการบันทึกก็ค่อนข้างมีหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีโหมดเกม โหมด scene คือโหมดบันทึกหน้าจอแหละ แล้วก็โหมด Windows โหมด Area คือบันทึกตรงไหนก็ได้ แล้วก็โหมด Device และซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับสามารถ บันทึกแยกได้นะครับ ระหว่างเสียงไมค์กับเสียงคลิปอะ สามารถบันทึกแยกออกกันได้ แล้วก็ สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยอย่างเช่น ไลฟ์สามารถไลฟ์ได้ แล้วก็บันทึกเสียงอย่างเดียวก็ได้ ถ่าย screenshot ก็ได้ นะ ถ้าใครสนใจนะครับที่จะอยากทดลองใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ หรืออยากจะซื้อมันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้description แล้วกัน เอาไปส่องๆเล่นดูแล้วกันนะโอเค มา วันนี้ก็จะมาสอน tutorial เกี่ยวกับวิธีการExport คลิปวิดีโอนะครับ ที่บันทึกด้วย Action นะ แต่ว่านะครับ คลิปที่ผมจะเอามาสอนเนี่ย คือ Video Codec มันเป็น HEVC นะครับผม นี่แหละที่ผมจะสอนละ ถ้าคุณสงสัยว่า Video Codec HEVC มันมาจากไหน มันทำได้ยังไง เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ตรง Hardware Acceleration คือถ้าคุณบันทึกคลิปวิดีโอเนี่ย แล้วมา เลือกตรงนี้นะครับ เป็น NVIDIA NVENC HDR10 หรือ NVIDIA NVENC HEVC คลิปที่คุณได้นะครับ ที่คุณบันทึกได้อะ Video Codec มันจะกลายเป็น HEVC นะครับผม ตัวอย่างมีไหม มีนะครับ แป๊บหนึ่งโอเค นี่แหละ คลิปนี้แหละ ที่จะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับผม นี่นะครับคือตัวอย่างนะครับ คลิปเนี้ย คือถ้าคุณบันทึกคลิป ที่Hardware Acceleration เนี่ยมันเป็นNVIDIA NVENC HEVC หรือ NVENC HDR10 นี่แหละ มันจะเป็นอย่างนี้เลย โอเค มาเริ่มกันเลย นี่เลย จับลากลงไปเลย ไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ คือข้อดีของAction นะครับ คือนะ คลิปที่คุณบันทึกด้วยAction เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณบันทึกคลิปเสร็จนะครับ คุณสามารถ นี่เลยImport ลง Vegas Pro ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลไฟล์เหมือน Shadow Play คือถ้าเป็นของ Shadow Play เนี่ย เมื่อคุณบันทึกเสร็จนะคุณจะต้องเปลี่ยนนามสกุลไฟล์เป็น AVI แล้วก็ Import ใส่นี่นะครับผม <laughs> เพื่อให้ ไม่เกิดปัญหาเสียงไม่ตรงภาพ แต่ของ Action นี่ไม่มีปัญหานะครับ บันทึกเสร็จจับใส่ได้เลย ไม่มีปัญหาเสียงไม่ตรงกับภาพอยู่แล้ว โอเค นี่คือตัวอย่างนะครับ ว่าเสียงมันตรงกับภาพไหม เสียงมีปัญหาหรือเปล่า นี่นะครับ นี่คือช่วงแรกๆ โอเค ปกตินะครับในช่วงแรกๆ มาดูช่วงท้ายๆหน่อย โอเค เสียงเป็นปกตินะครับ นี่แหละคือข้อดี ของคลิปที่บันทึกด้วย Action นะครับผม และเมื่อคุณimport คลิปวิดีโอลง Vegas Pro เสร็จ คุณก็ต้องตั้งค่า Project แล้วก็ Frame Rate ของ คลิปที่คุณกำลังตัดต่อด้วย โดยการทำอย่างนี้นะครับ โดยเข้าไปเช็คใน Project Property อันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมันนะครับ ปกติเลย เนี่ย และคุณก็ต้องมาตั้งค่าตรง frame rate ตรงนี้ด้วย เพื่อให้ frame rate มันตรงกับตรงนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา เฟรมร่วงเวลา render นะครับผม คุณก็ต้องทำตรงนี้ให้มันตรงๆอะ ตั้ง frame rate ให้ตรงกับคลิปนะครับ แต่ปัญหามีไหม มีนะครับผม เมื่อคุณ Import คลิป ที่ Video Codec มันเป็น HEVC เนี่ย มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ คือตรงนี้ เวลาที่คุณคลิกขวา แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Match Video Project Setting นะ คือปกติเลย คลิกปุ๊บ ปกติ Project Setting มันจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ ยัน ตรง Frame Rate ด้วย แต่ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนนะครับผม แปลกใจยิ่งนัก แล้วทำยังไงถึงจะให้มันเปลี่ยนได้ ทำอย่างนี้นะครับ คุณก็แค่ใส่ frame rate ให้มันตรงกับคลิปต้นฉบับเลย อย่างนี้เลย 59.328 แค่นี้เอง แล้วกด apply นะ ไม่ต้องแก้ไขอะไรมันมาก <laughs> ทำเสร็จอะไรเสร็จก็นะ apply ไอ้กรอกเลย แล้วเมื่อคุณตัดต่ออะไรเสร็จ นั่นเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ใส่เอฟเฟกต์นั่นโน่นนี่เสร็จ คุณก็ต้อง render ใช่ไหม มา วันนี้จะมาสอนวิธีการ render กันนะครับผม วิธี render นั้นง่าย ๆนะครับ นะ เข้า render as และจากนั้นนะครับคุณก็มาเลือกมาคิด HEVC AAC MP4 คุณจะเลือกตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ แต่ว่าปกติ จะต้องเลือกตรงนี้ นี่ครับ Internet HD 1080 p 5994 Frame Rate ของการ์ดจอนะครับ Custom Template ตรง frame rate ก็แน่นอนครับ ใส่ให้เท่ากับต้นฉบับเลย นี่ครับ 59.328 แล้วก็มาตั้งตรงนี้ Global Bitrate Maximum กับ Average คุณจะเลือกอะไรก็ได้ แต่ Standard เลือกที่ 50 ล้านนะครับ 50 ล้าน bps แค่นี้แหละ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ render ซะ เดี๋ยวเลือกโฟลเดอร์ก่อน โอเค แล้วก็ render แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค render เสร็จแล้ว มา ไหนดูหน่อย <laughs> โอเค นี่ไง คลิปตรงนี้ โอเค คลิปก็จะเป็นปกติอย่างนี้แหละ แล้วก็แน่นอนครับ Video Codec มันก็จะเป็น HEVC 1 นะครับผม นะ นี่แหละ แต่ถ้าถามว่าถ้า render คลิปวิดีโอที่ Video Codec มันเป็น HEVC ให้มันกลายเป็น AVC ทำได้ไหม อันนี้ก็น่าสงสัยนะครับ เดี๋ยวลองทำดูหน่อยนะ โอเค เลือกอันนี้ ไหนเขาลองดูหน่อย เลือกสักอันหนึ่ง ลอง render ซะ ไหนดูหน่อย ว่าทำได้ไหม เอ๊ะตรงนี้เลนส์มันหายไปไหนเนี่ย ปกติมันจะมีเลนส์นะ เนี่ย แต่อันนี้คือมันไม่มีเลย ให้ดูหน่อย แล้วก็เปิดไม่ได้อีก แปลกใจยิ่งหนัก แสดงว่าผมไม่สามารถ render คลิปวิดีโอข้าม codec ได้สินะ โอเค สรุปเลยนะครับนะ คือถ้าคุณคิดที่จะ render คลิปที่มี video codec มันเป็น HEVC คุณก็ต้อง render ด้วยอันนี้เท่านั้นนะครับผม Magix HEVC AC.mp4 และคุณสามารถเลือก 1 ใน 2 อันนี้ได้นะครับ ถ้าคุณอยากใช้ของ GPU คุณก็ใช้ของ GPU ได้ แต่ถ้าคุณอยากใช้ของ CPU ใช้ได้นะครับ เนี่ย Intel QuickSync แต่วิธี render ด้วยการ์ดจอ CPU ของ Intel QuickSync นี่มันจะต่างกันนะครับ ตรงนี้ เงียบตรง frame rate คือคุณจะไม่สามารถใส่ frame rate เท่ากับของต้นฉบับได้นะ เนี่ย มันจะไม่สามารถใส่ได้นะครับ นะ ดังนั้นคุณก็ต้องใส่ นี่ ใส่ตามแพลตฟอร์มที่มันให้มาเลย เพราะว่าคุณไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้นะ Global Bitrate ก็แน่นอนครับ ใส่ตามปกติเลย นี่ นี่ แบบนี้เลย แล้วกดโอเค นะ แต่ถ้าคุณคิดที่จะใช้ของอันนี้คือไม่ต้องอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่สามารถ render ข้าม codec ได้นะ จำไว้ให้ดีนะครับ render ด้วยอันนี้เท่านั้น ก็มีเท่านี้แหละ ตามนั้น See you next time for next clip. Bye.